สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาคุยกันถึงเรื่องการปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ในวันที่ ยี่สิบเก้า มกรานะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันมีสิ่งสำคัญเกิดขึ้นสองอย่างนะครับ คลิปนี้จะเป็นอย่างแรกนะ นี่เลยครับเนื้อหาใหม่ บอกไว้ว่าข้อหนึ่งเลยครับ รางวัลที่ใช้งานใหม่จะถูกเพิ่มเข้าไปในภารกิจรายวันจำภารกิจรายวันได้ไหม เดี๋ยวอ่านให้จบก่อนนะแล้วไปดูกัน เมื่อทำภารกิจรายวันและสะสมเหรียญที่ใช้งานอยู่เนี่ย มี มีเหรียญมาใหม่นะครับ สะสมเหรียญที่ใช้งานอยู่ คุณจะได้รับรางวัลมูลค่าสูงสุด อะไรอะไรนะ บางคนก็รู้แล้วนะครับ หมายเหตุครับ กิจกรรมนี้เปิดเฉพาะบนเซิร์ฟเวอร์ที่เปิดช่วงการลงทะเบียนฤดูกาลเกาะทะเล ก็คือเซิร์ฟที่มีเกาะมาแล้วก็จะมีกิจกรรมนี้เกิดขึ้นด้วยนะครับ แต่ถ้าเซิร์ฟไหนยังไม่มีเกาะนะครับ ก็รอ <laughs> แค่นั้นเลยนะ โอเค ข้อสองเดี๋ยวไปอ่านกันในคลิปต่อไปนะครับ ไปดูกันก่อนว่าภารกิจรายวันที่หลายคนไม่ค่อยทำกัน ทำให้ดินไม่พอนะ ดินเหนียวไม่พอเวลาลงเกาะ <laughs> นะ แฟรี่ก็เลยแก้ปัญหานี้โดยการใส่ไอเทมสุดยอดลงไปนะครับ นี่ภารกิจรายวันนะครับ อยู่ล่างนะครับ แถบล่างเลยที่เป็นรูปเหมือนขนนกเนี่ย ภารกิจเนี่ยนะครับ นะ เขียนว่าภารกิจ กดเข้าไปครับ นี่ ด้านบนนี่มันจะกว้างขึ้นนะครับ เพราะว่ามันมีสิ่งใหม่มาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ อะไรครับ รางวัลที่ใช้งานอยู่ <laughs> ชื่อ ชื่อไม่เหมือนจะเป็นรางวัลเลยนะ ทำภารกิจประจำวันให้สำเร็จและเก็บเหรียญที่ใช้งานอยู่ เพื่อรับของขวัญล้ำค่า เหรียญอยู่ไหนบ้าง เหรียญอยู่ไหนบ้าง ดูซิ อันนี้ไม่มี อันนี้ไม่มี อันนี้ อ่ะ ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ คะแนนนะครับ คะแนนใช้งานนะ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ คะแนน คะแนนมาจากไหน คะแนนมาจากการทำไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้ เนี่ย คุณวิวัฒนาการเสร็จ แปด ครั้งนะครับ ได้ แปดสิบ คะแนน ก็คือครั้งละสิบ คะแนนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่า ลงเขาวงกตนะครับ สองครั้งได้ สิบ คะแนน ก็คือได้ครั้งละ ห้า คะแนนนะครับ อัปเกรดสิ่งก่อสร้าง สอง ครั้งได้ สี่สิบ คะแนน ก็คือครั้งละ ยี่สิบ คะแนน อะไรประมาณนี้ ประมาณนี้ เนี่ย ผลิตเชื้อราด่วนนะครับ หก ครั้งได้ หก คะแนน ก็คือครั้งละคะแนนนะครับ อ่ะ ไปดูก็ได้ เดี๋ยวผมทำให้ดู ตอนนี้ผมมี ห้าร้อยเจ็ด ซึ่งมันเกินแล้วนะ เขาสูง อ่า รางวัลสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อย คะแนนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองผลิตเชื้อราด่วนอีก สอง ครั้งนะครับ มันจะต้องเป็น ห้าร้อยเก้า คะแนน เก็ตป่ะ เชื้อราด่วนอยู่ไหนอะเชื้อราด่วนอยู่นี่นะครับ นี่นี่นี่เชื้อรา อ่ะ หนึ่งครั้ง สองครั้ง เห็นป่ะห้าร้อยเก้าคะแนน อันนี้หายไปแล้ว ก็คือผมทำครบแล้ว นะครับ อะไรที่ครบมันจะเป็นสีเทา เนี่ย มันจะเป็นสีเทา ซึ่ง ไม่ยากนะ เมื่อก่อนผมทำครบเกือบทุกวันแล้วกัน มันจะมีบางวันที่แบบ บางทีก็ขี้เกียจ บางทีก็ลืม <laughs> นะ ก็เนี่ย มันก็ทำได้นะครับ มันก็ทำได้ ทีนี้เมื่อกี้นะครับ คุยกันแล้วว่าเหรียญที่ใช้งานอยู่ ทำไมชื่อเป็นงี้วะ เหรียญที่ใช้งานอยู่ <laughs> ภาษาอังกฤษแปลว่าอะไร นะ ภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไร นี่เหรียญที่ใช้งานอยู่มีห้าเหรียญนะครับ ที่หนึ่งร้อยยี่สิบคะแนน มีอีกไหม ไม่มี ไม่มี อ่ะ ที่สามร้อยสี่สิบคะแนนนะครับ มีอีกห้าเหรียญ รวมเป็นเท่าไหร่ ห้าบวกห้าก็สิบเนาะ สี่ร้อยยี่สิบไม่มี สุดท้ายห้าร้อยครับ ผมยังไม่ได้กดรับ นี่ ได้เหรียญที่ใช้งานอยู่มาอีกสิบเหรียญ รวมกับของเดิมอีกสิบ เป็นยี่สิบเหรียญนะครับ เพราะฉะนั้นในหนึ่งวัน เราจะมีโอกาส ถ้าเราทำครบนะ ถ้าเราทำครบเราจะมีโอกาสได้วันละยี่สิบเหรียญ แล้วยังไงอะ ไปดูกันครับ นี่ รางวัลที่ใช้งานอยู่ ชื่อไม่เหมือนรางวัลเลย ทำภารกิจประจำวันให้สำเร็จเพื่อสะสมเหรียญที่ใช้งานอยู่ และรับของขวัญล้ำค่า เมื่อครบร้อยเหรียญได้ อาหารแมลง อาหารพิเศษ สามร้อยเหรียญได้เปลือก กับสัญญาเร่งด่วน หกร้อยเหรียญได้อาหารแมลง อาหารพิเศษ หนึ่งพันเหรียญได้เปลือกการพัฒนา อะไร หนึ่งพันห้าร้อยเหรียญได้ โอ้ย ตั๊กแตนตำข้าวปีศาจ นะครับ โอ้ปกติเป็นแมงเติมนะเนี่ย เป็นแมงสำหรับมดยิงนะครับสำหรับมดยิงนะ อ่า status จะสูงกว่า ตั๊กแตนตำข้าวยักษ์ นะครับ นี่ ได้ หกดาวได้เพิ่มความเร็วแปดดาวได้ Trigger Effect ฉีดเมื่อพบมดยิงนะครับก็คือมีเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นมี นี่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 คืออะไรคือการโจมตีปกติของขบวนเล็กมดยิงในแถวหลัง จะสร้างความเสียหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับขบวนเล็กของศัตรูอีกสองขบวนด้วยไอ้ยะ นี่นี่นี่คือนี่คืออันที่เพิ่มขึ้นมานะครับเมื่อแปดดาว อืม แล้วก็แปดดาวจะมีอีกอันนึงนะครับในเรื่องของ เอช พี แล้วก็อีกอันนึงในเรื่องของ ช่วยต่อสู้ก็คือเป็นเป็นแมงช่วยนะครับ ถ้าช่วยต่อสู้จะเกิดอะไรขึ้น อ๋อเหมือนกันช่วยต่อสู้ก็ช่วยต่อสู้จะได้ skill นี้มา skill นี้จะได้ทั้ง ใช้งานเป็นเป็นตัวหลักและตัวช่วยนะครับ ตัวช่วยจะได้เฉพาะ skill นี้นะอันอื่นไม่เกี่ยวนะครับ เก้าดาวได้การโจมตีของ skill มดพิเศษ สองแล้วก็ป้องกันด้วยนะครับทั้งทั้งป้องกันและโจมตีนะ สิบดาวได้โจมตีบุกรุกแล้วก็ป้องกันบุกรุก ก็คือตีลังนะครับเวลาไปตีลังเขาจะได้ทั้งจะได้ buff เพิ่มทั้งโจมตีและป้องกัน สิบเอ็ดดาวจะได้ damage ของมดยิงเพิ่มขึ้น นะครับ ซึ่งสูงสุดแล้วไม่น้อยเลยไม่น้อยเลยเห็นไหม สูงกว่า ตั๊กแตนตำข้าว อ่ะไปดูสิสูงกว่าเปล่า status สูงสุดโจมตีหกสิบมันมีมันมี skill เพิ่มอะนะหลักๆคือมี skill เพิ่ม นะครับ อ่ะ ต้องเลือกนะต้องเลือกหนึ่งตัวตัวใดตัวหนึ่ง ต่อไปเป็นจักรพรรดิแมงป่องเป็นของลำเลียงครับ ใครเล่นลำเลียงก็เลือกตัวนี้ นะครับคือเลือกตามมดที่คุณเล่นน่ะ นะครับเลือกตามมดที่คุณเล่นน่ะ หรือเอาจริงๆแล้ว คุณก็ทำไปเรื่อยๆนะครับใช้เวลาเท่าไหร่นะ เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ กว่าจะเต็ม หนึ่งพันห้าร้อย วันละยี่สิบก็เจ็ดสิบห้าวัน ถ้าคุณไม่พลาดเลยนะครับไม่ลืมนะครับก็จะใช้เวลาเจ็ดสิบห้าวันหรือประมาณเดือนครึ่ง ในการจะได้แมง หนึ่งตัว ก็อีก ไม่ใช่ไม่ใช่เดือนครึ่งขอโทษสองเดือนครึ่งเจ็ดสิบห้าวันเห็นไหม วันเดือนเดือนหนึ่งสามสิบวันนะครับโดยประมาณนะสามสิบก็หกสิบแล้วก็เจ็ดสิบห้าสองเดือนครึ่ง ใช่ไหมสองเดือนครึ่งต่อหนึ่งตัว อ่า อีกสองเดือนครึ่งคุณก็เอาอีกตัวก็ได้ <laughs> แม้ว่าคุณจะไม่เล่นสายลำเลียงก็ตาม อีกสองเดือนครึ่งก็เอาอีกตัวก็ได้แม้คุณจะไม่เล่นสายกาดก็ตาม ไม่มีสายผสมนะครับเป็นสามสาย อนาคตไม่แน่นะครับตอนนี้จะเป็นสามสายหลัก นะที่เป็นตัวตึงๆคุณมาดูเอาละกันนะครับคุณมาดูเอาละกันว่าแต่ละตัวจะให้อะไร อย่าง มดกาดได้ อ่าได้รับผลการรักษานะครับ ได้หลังจากช่วยต่อสู้ขบวนเล็กของมดกาดทั้งหมดฝ่ายเราได้รับผลการรักษา เออฮิล อ๋อเป็นแมงฮิลเออแปลกดี เพิ่ม เอช พี นะครับ หลักๆดูตรงเนี้ยหลักๆดูตรงเนี้ยเนี่ยดู skill ที่แปดดาวนะครับ ดู skill ที่แปดดาว อ่ะไอแมงป่องนี่ล่ะจักรพรรดิแมงป่องแปดดาวได้อะไร แปดดาวได้โอกาสในการควบคุมภูมิคุ้มกันของมดลำเลียง น่าจะเป็น น่าจะเป็น skill ป้องกัน ป้องกันพวก พวกใบพวกกดดันอะไรอย่างนี้มั้ง หรือเปล่านะครับหรือเปล่า ภูมิคุ้มกัน ใช้คำไม่ค่อยเข้าใจเว้ย <laughs> น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับเดานะครับผิดก็ขออภัยนะครับ ใครเล่นสายลำเลียงอยู่ก็ก็มาตอบในคลิปได้นะครับถ้าผมผิดนะครับ ไม่รู้จริงๆนะ แล้วก็ถ้าครบแล้วนะครับคุณก็ยังสามารถสะสมเปลือกวิเศษได้อีก คุณคุณไหมเปลือกวิเศษ นะสิบเหรียญเลยอีกสองเดือนครึ่งคุณได้อีกสิบเหรียญถ้าคุณครบแมงสามตัวแล้วนะครับ นะเปลือกวิเศษไว้อัพดาว อัพดาวมันพิเศษไง ใช่ป่ะคุณก็จะมีโอกาสอัพดาวมันพิเศษได้มากขึ้นอีก นะครับ โอ้ยสบาย สบายสนุกละสนุกละ ได้แมงเติมสามตัวมาช่วย นะครับแล้วก็แฟรี่ก็จะขายแมงเติมที่เก่งกว่านี้ขึ้นไปอีกนะ แฟรี่จอมแสบ อ้าวแต่อย่างน้อยสายฟรีก็มีโอกาสได้แมงเติมมาใช้บ้างแล้วนะครับ นะหลังจากที่เราใช้แมงฟรีกันมาสองปีกว่า <laughs> ก็ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับเดี๋ยวมาดูที่ตั๊กแตนปกติได้อะไร นี่ ตั๊กแตนปกติ แปดดาวได้อะไร เอ้ยดูนี่ก่อน แปดดาวได้ได้ เอช พี กับ การนะการโจมตีของขบวนเล็กมดยิงทั้งหมดของฝ่ายเรา เพิ่มวะเพิ่มเพิ่มการโจมตีแค่นี้เอง ทุย <laughs> แหมถุยเลยนะ นี่ถุยเลยนะ อีกตัวมันดีกว่าใช่ไหมนะครับอีกตัวมันดีกว่าบัฟมันดีกว่า ใช่ไหม เนี่ย หกสี่สี่สี่สอง แถวล่างนะหกสี่สี่สี่สองมาดูซิไอตัวเมื่อกี้มันได้เท่าไหร่ มา เนี่ย เจ็ดห้าสี่สี่สองห้าเห็นไหมเห็นไหม ได้เยอะกว่า นะครับ status ได้เยอะกว่า เมื่อกี้มันหกสี่สี่สี่ สองนะครับอันนี้ได้เจ็ดห้า สี่สี่สองจุดห้าอ่ะยี่สิบห้านะครับ เยอะกว่า status เยอะกว่า เพราะนั้น ดีกว่า นะดีกว่า ถ้าใครมีก็ก็ แนะนำให้ อัพนะครับให้อัพ ถ้าได้มาแล้วนะครับถ้าได้มาแล้วก็เอามาเปลี่ยน เอามาเปลี่ยนกับ ตัวธรรมดาสำหรับสายฟรีนะ สายเติมเขารู้วิธีการอยู่แล้ว สายฟรีก็เอามาเปลี่ยนนะครับเอามาเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนก็อย่าลืมเอาดาวออกด้วยนะครับอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมสลับสลับดาวด้วย นะเดี๋ยวดาวจะหายนะครับ โอเค ไม่ใช่ดาวเลเวล ลืมแหม มั่วอีกแล้ว เนี่ย เลเวล เลเวลดูไหนวะ ไอ้ดวงน้อยฉัน ดูเลเวลตรงไหนวะ ตรงนี้ไม่มีเลเวลโชว์ อย่าลืมสลับเลเวลด้วยนะครับ อย่าลืมสลับเลเวลด้วยเนี่ย ไม่งั้นเดี๋ยวพรสวงพรสวรรค์หายหมดนะครับ สลับเลเวลด้วย สลับไปให้ตัวใหม่นะครับ แล้วค่อย แล้วค่อยเอามา เอามาอัพนะครับ โอเค เดี๋ยวอีก อะไรนะ อีกอย่างหนึ่งจะอยู่ในอีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่อัปเดตนะครับ คลิปนี้คุยกันเรื่องภารกิจนะครับ แมงฟรีที่มาในภารกิจ ที่หลายคนหลงลืมไม่ทำกันเลยนะครับ แฟรี่ก็เลยจับยัดซะว่ามึงต้องทำ <laughs> ไม่ใช่ว่าต้องทำ ถ้าอยากได้แมงเติม แมงที่เคยเติม <laughs> อดีตแมงเติม ฟรีๆอ่าก็ต้องทำ ใช้คำนี้ครับ เพราะว่ามันจะมีถึง ยี่สิบ เหรียญที่ใช้งานอยู่ <laughs> ไม่ชื่อ <laughs> โอเค ถ้ามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมก็จะมาทำ อี พี สอง อี พี สาม ต่อนะครับสำหรับเรื่องนี้นะ แต่ว่าวันนี้ไม่มีครบแล้วนะครับ น่าจะอธิบายครบแล้วที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เหรียญ สามร้อยสี่สิบห้า เหรียญ แล้วก็ ห้าร้อย อีก สิบ เหรียญนะครับ ทำซะ ทำซะ อย่างน้อย อย่างน้อยเอาไว้สัก สามร้อยสี่สิบ ก็ยังดี ได้มา สิบ เหรียญก็ยังดีนะครับ ค่อยๆสะสมกันไป เพื่อจะได้เอาอดีตแมงเติมที่ตอนนี้ฟรีแล้ว <laughs> แต่ต้องทำภารกิจแรกมา นะ นะ โอเค ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับ แล้วก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็กดถูกใจ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ก็กดติดตามด้วย แล้วก็กดอะไรนะ ติดตาม ซับสไครบ์ อะไรเนี่ยนะครับ กันเยอะๆนะ ผมจะได้มีรายได้กับเขาบ้าง <laughs> แล้วจะได้ว่างทำคลิปให้มันเยอะขึ้นกว่านี้นะครับ นะ บนหน่อยบนหน่อย <laughs> อาจจะเห็นว่าผมหายหน้าไปนะไปทำงานนะครับ มีงานประจำต้องทำอยู่ เกมก็เล่นอยู่นะ เกมก็เล่นอยู่ แต่ว่าไม่มีเวลาว่างทำคลิปเท่าไหร่ ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับ ถ้าทำคลิปแล้วมันมีรายได้ก็อาจจะทำงานประจำให้น้อยลงแล้วทำคลิปให้มากขึ้นนะ <laughs> โอเค ขอบคุณที่รับฟังผมบ่นมาจนจบนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ แมงฟรีดีๆมาแล้วจ้า